อันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ครับ แจ้งข่าวการเดินทางครับ ผมอันแน่ทัวร์ครับกำลังจะเดินทางไป ลาวครับทริปไหว้พระบางประจำปี 2558 ครับ ตอนนี้ก็คือเก็บของ ยังไม่เสร็จ เสื้อผ้าเพิ่งจะซักเรียงอะไรนี่ครับให้ดูก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปลาวแล้วครับ น่าจะเดินทางประมาณ ช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็ไปถึงหนองคายตอนเช้า แล้วก็ทำเรื่อง เข้าลาวเลยครับทริปนี้ผมเอารถยนต์ขับเข้าไปเองนะครับ ก็เลย เตรียมอุปกรณ์เข้าของเยอะนิดหน่อยครับเพื่อจะได้ไปทำกิจกรรมระหว่างการเดินทางเข้าลาวนะครับ สิ่งที่สำคัญเลย อันนี้คือเสื้อผ้านะครับองค์ประกอบย่อยๆคือ นี่ครับ เสื้อตัวนี้ที่เพิ่งมีใหม่ อันนี้เป็นเสื้อตัวเก่งครับ หลายปีแล้วเพื่อนๆถามใน YouTube ว่าขอซื้อต่อ 2,000 ได้ป่ะผมบอก คงไม่ขายนะ เพราะว่าใช้มานานแล้วหลายปีครับ ตั้งแต่ผมเริ่มเดินทางนะครับ คนที่ติดตามผมก็จะเห็นเสื้อตัวนี้ มาตั้งแต่สมัย นานแสนนานเลยครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง3ตัวนี้คือผมส่วนใหญ่จะใช้ในการเดินทางนะครับ แล้วก็กางเกงขาสั้น1ตัวนะ กางเกงขายาวตัวหนึ่งตอนแรกว่าจะใส่กางเกงยีน กลับคิดว่าคงไม่ได้ใส่อะใส่ขาสั้นตัวนี้ตัวเดียวคงอยู่ทั้งทริปอะแล้วก็เอาไปเผื่อเดินป่า นอนหรือเล่นน้ำจริงๆมันมีกางเกงตัวหาไม่เจอแต่ตัวนี้ไปแทนก่อนเพราะไปพรุ่งนี้เราถ้าหาไม่เจอก็ตัวนี้ไป นะครับถุงเท้าเผื่อเดินป่าครับ อันนี้รองเท้าที่กันไว้เผื่อเดินป่านะครับ ก็จะใช้ในการเดินทางถ้าผมเดินเข้าโลกเข้าดงก็คู่นี้ไปนะเดี๋ยวเก็บนะครับบอกให้ดูก่อน ปาบนี่ถามว่ามีไว้ทำอะไร ผมอาจจะทำเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ ในการเข้าลาวครั้งนี้คืออาจจะไปดักปลาเลยเตรียมไว้นะครับ ผมตั้งใจว่าหนึ่ง เอาไอ้โง่ไปด้วยเห็นป่ะ นี่ อ่ะเก็บไว้ได้ก่อน แล้วก็เอา รองเท้าไปด้วยนะครับรองเท้าบูทเพื่อใส่ลงลุยน้ำแล้วก็อาจจะไปซื้อเครื่องมือดักปลาในลาว มาดักในลาวหรือว่าอาจจะกลับมาที่นี่เพราะเอารถไปคงไม่ยากนะครับ กระเป๋าลูกนี้ นี่เสื้อกันหนาว นี่ครับกันไว้ขับรถถึงหนาว ถุงมือกันร้อนหรือว่ากันดำใช้ได้ดีครับเปลี่ยนเรื่อยเลยครับอันเก่านี้ขาดจะหมดแล้ว เป้ครับขับจากพม่า อะไรบ้างไม่รู้ไม่เจ็บเลย สบู่พม่าครับยังอยู่เลย น่าจะเอามาผมได้จากพม่ามา แปรงสีฟันพม่าโอ้โหนี่ครับยังไม่เก็บเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาก็ต้องไปพม่าต่อช่วงสงกรานต์ก็เลยประมาณว่าไม่ได้เก็บอะไรเลยนี่คือของพม่าล้วนๆเลยเดี๋ยวต้องรื้อหน่อย นี่ครับเพิ่งจะเปิดกระเป๋านะครับตั้งแต่กลับเดินทางผม ทิ้งไว้ส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ ไม่น่ามีละ กางเกงในอยู่ไหนวะ นี่เกงใน5ตัวเผื่อเล่นน้ำกะว่าไปเล่นน้ำที่น้ำซองที่วังเวียง อาจจะไปเล่นทูบิ้งนะหรือก็ไปหาปลาเดี๋ยวเกงในหลายตัวหน่อย โอ้โหนี่ถุงเท้าอะไรเนี่ยอ๋อ มันจะมีนี่ที่กันแดดเอาเวลาไปตกปลาอะไรจริงๆคือมีเพื่อนใน ที่เขามาใช้รถตู้ของรถใครผมมานะผมขับรถเองเขาเลยให้มาเป็นที่ปิดคอปิดหน้าอะไรประมาณเนี้ย เก็บไว้อยู่นะครับอ่ะ นี่เพิ่งจะรื้อนี่อะไรเนี่ย อ๋อถุงมือโอเคเก็บไว้ถุงเท้าอ่ะโอเคไปคู่กันแล้วกัน ไม่มีละนี่คือรื้อกระเป๋าให้ดูเลยอ๋อ มันจะมีถุงที่ผมใช้กันน้ำอีกอันหนึ่งนะเวลาผมลงทะเลหรือว่าลงอะไรมันจะมีตัวเนี้ย ใส่สำหรับกันน้ำเวลาเอาของสำคัญไปนะครับ หมดเดี๋ยวเก็บให้ดูทีเดียวเลยไม่มีอะไรละก็ประมาณเนี้ย ช้อน ปุ๊บ แล้วก็ไฟฉาย นี่ครับ ใหญ่มาก ซื้อมาจากของถม นะสว่างไหม กะว่ากลางคืนเดินเที่ยวนี่ไม่ต้องกลัวเลย ชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้โอ้โหหลายต่อหลายวันมากใช้ได้อันนี้ ครับเดี๋ยวจะเก็บให้หมดมีอะไรอีก คอมพิวเตอร์ ป๊อป นี่ครับถอดก่อนกำลังทำงานเลยแน่ทัวร์ เก็บไว้ก่อนนะฮะคอมพิวเตอร์ วัด นี่ที่สำคัญ จุ๊บนี่ครับ ต้องให้ดูนิดหนึ่งนี่คือเป็น เอกสารนะที่จะทำเรื่องเข้าลาวนะครับมันก็จะมีสำคัญสำคัญก็คือหนึ่งพาสปอร์ตสำหรับเดินทางผมแนะนำว่า อย่าลืม งวดที่แล้วนะครับผมไปลืมเอาพาสปอร์ตไปแล้วผมจะเข้าไปวังเวียงปรากฏว่าผมลืมไป ผมก็ทำมั่วนิ่มเลยเข้าไปในเวียง งวดที่แล้ว ตำรวจเรียก ขอดูพาสปอร์ตโอ้โห ผมนี่ไม่ระทึกนะเพราะว่าผมอะ ทำเนียนได้ตลอดนะก็คือผมไปถึงวังเวียงแล้วตำรวจอะขอดูพาสปอร์ตตอนที่ผมขี่รถเที่ยวในวังเวียงผมก็เลยเนียนว่าพาสปอร์ตอยู่ที่รีสอร์ทไปไม่ได้พอดีคนรู้จักนะพอดีผมมีเพื่อนอยู่ที่วังเวียงนะครับเป็นเจ้าของโรงแรมภูอังคำชื่อ ขนาดเพื่อนยังจำไม่ได้เลย ภูซัม <laughs> ผมบอกว่าเนี่ยรู้จักภูซัมภูซัมเจ้าของโรงแรมภูอังคำ ก็ไม่เชื่อให้ไปถามภูซัมก็ไปกับตำรวจแต่ตำรวจเขารู้จักภูซัมดีผมก็เลยไม่ไปนะผมก็เลยรอดวันที่แล้วแต่วันนี้ห้ามลืม พาสปอร์ตรถนะพาสปอร์ตคน อันสองคือพาสปอร์ตรถเล่มทะเบียนรถนะครับ ต้องมีนะครับ นี่ก็คือใบรับรองการขนส่งนะครับเหมือนว่าตัวแปลเอกสารรถเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเลขไทยอ่ะมันก็จะเป็น มันจะเป็นภาษาไทย FT คือจริงๆผมใช้หมวดชอชิงคอควายนะแต่เป็นภาษาอังกฤษจะเป็น FC ทะเบียน7117 Bangkok นะ นี่ขับรถเข้าไป ก็ใช้ใบนี้ด้วยไม่งั้นเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็ เอกสาร อื่นๆไม่มี ตัวทีหน้าหลังผมยังไม่ติดเลยผมกะไว้ติดหน้าด่านเพราะว่าไม่อยากติดตามแถวนี้เวลาติดเนี่ยบางครั้งตำรวจจะเรียกเหมือนว่า เราจะรถข้ามแดนอ่ะเขาก็คงคิดว่าเฮ้ยรถ ของคุณจริงหรอหรืออะไรประมาณนี้เขาก็อาจจะมาเรียกตรวจเยอะหน่อยแต่ผมไม่ติดหน้าด่านขากลับไปว่าทีนึงไม่แกะหรอกครับ ก็เลยกันเหนียวเลย ไม่มีอะไรแล้วจบนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เหลือไปทำเอกสารหน้าด่านกะเข้าตอนแรกก็จะเข้าด่านบูดูแต่ว่าผมกลัวว่ารถผมคันนี้เพิ่งเอาเข้าครั้งแรกจริงๆถ้าเป็นคันอื่นอ่ะมันจะไม่เท่าไหร่พอดีมันติดแก๊ส L อ่ะมันจะเติมแก๊ส L เสร็จแล้ววิ่งไปถึงหลวงพระบางไปกลับน่าจะถึงอยู่เพราะมันถัง90 ลิตร คงน่าจะประหยัดได้เยอะนะครับ เงินลาวอยู่เป็นปึ้งเลยนี่ก็ไม่เยอะนะจริงๆคือมีเงินพม่าต้องหลายพันเดี๋ยวกลับมาก็ใช้ต่อเลยนะครับเงินดอลชุดนี้ประมาณมี150 เหรียญผมคิดว่า อาจจะใช้ในลาวก็ในลาวผมอาจจะไม่ใช้เงินดอลอาจจะใช้เงินลาวกับเงินไทยแต่ว่าอาจจะไปใช้ในพม่านะครับเพราะว่าพม่ากลับมาจากลาวเดี๋ยวคงไปต่อไม่กี่วัน นะครับก็ต้องทำวีซ่าให้ทันนะครับตัดพี่จอนายไปแล้วไปพม่าก็คือ เขาจะไปงานบวชอะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ผมบอกขอนอนกับเขากันแต่ไม่รู้ว่าจะมีที่นอนหรือจะสะดวกสบายถ้าไม่มีผมก็ไปนอนโรงแรมอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปร่วมงาน โอเคจบไม่มีอะไรมีอะไรไหม ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้คือหนึ่ง ที่สำคัญเลยต้องไปตากเสื้อผ้าครับเพื่อจะซักนะครับ นี่ยังไม่แห้งเลยนะ อ่ะโอเคกินที่นอนออนไลน์กับแน่ทัวร์ครับติดตามชมนะครับเป็นกำลังใจได้ครับเวลาผมถ่ายจะมีกับอะไรข้อมือผมจะใช้แน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ โอเคจบไม่น่ามีอะไรหมดแล้ว มีหมวกพี่ฮอสเซีย เดี๋ยวติดไปด้วยนะครับไว้ถ่ายรูปเล่นๆสวยๆนะชอบถ่ายด้านหลัง กระเป๋าไม่น่ามีแล้วนะ เก่ามันจะเก่าไง มีหมวกกันร้อนอันนึง เราต้องรื้อครับอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วถุงขยะทิชชู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อมาม่าไว้6 อัน ไม่มีตังค์ครับตังค์น้อยแต่ว่าจะใช้อย่างประหยัดเพราะว่าเราต้องใช้เดินทางหลายทริปนะ ก็พยายามอัปเดตให้ดูครับคนที่ตามได้ทัวร์ก็อย่าลืมนะครับ subscribe ได้ครับคนที่ชอบแบบผมก็คือครั้งนี้ไปเนี้ย คือส่งกำลังใจได้คืออาจจะคอมเมนต์ผ่านเฟซคอมเมนต์ผ่าน YouTube โอเคมันก็เป็นกำลังใจได้แล้วนะครับไม่คิดถึงก็ไม่ว่านะติ๊ก ถูกใจหรือว่าดูให้ได้หลายๆวิวนิดนึงมันจะได้มีแรงในการเดินทางโอ้ยมีคนมาดูมีคนมาดูตังค์มาได้เพิ่มขึ้นแล้วผมจะได้มีกำลังใจ อย่างน้อยก็มีคนสนใจยังเหมือนว่า ช่วยสนับสนุนการเดินทางในการดูคลิปวิดีโอผมเยอะๆผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดถ้าดีไม่ดีไงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยินดีมากเลยผมชอบมากเลยเวลาคนคอมเมนต์นะครับยิ่งเสื้อตัวนี้คนคอมเมนต์มาผมชอบมากเลยเขาบอกให้ผมไปประมูลทีเนี้ย <laughs> เริ่มตอนที่ 2,000 บาทผมบอกโอ้ยเสียดายใหญ่เลยเนี่ยครับเก่ามากๆจริงๆนะแต่ผมเนี่ยใส่จนคอยาน ก็จะใส่มันจนขาดจนแบบอะไรเงี้ยคือว่าอย่างน้อยก็ใส่น้อยยังดีอ่ะไปนะครับเดี๋ยวเสียเวลาคลิปนี้ก็คือ จะอัพโหลดคืนนี้แหละแล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางอ่ะโอเคครับเรียบร้อยกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ออนทัวร์ครับ